สวัสดีครับ เสียงที่เกิดจากการดีดนะครับเกิดจากการดีดผมจะแบ่งเป็น2หัวข้อ นะครับแบ่งเป็น2หัวข้อ 1 วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ดีดครับ 2 ตำแหน่ง การดีด นะครับผมจะแบ่งเป็น2หัวข้อจะเป็นตัวทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกัน นะครับ 1 วัสดุ อุปกรณ์ก็คือ ที่เราเรียกกันว่าปิกนะครับปิก วันนี้ผมเอามา สัก4ตัวอย่างแล้วกันครับ นะครับ4ตัวอย่างคือปิกนะแล้วก็มาใช้ของกีตาร์เขา นี่แบบหนานะครับนี่หนาปึ๊กเลยตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ บางกว่ากันหน่อย นะครับ ถัดมาตัวนี้ลูกศิษย์เอามาฝากบอกว่าปิกเขาควาย นะครับเขาบอกว่าปิกเขาควาย ตัวนี้นะครับ อันนี้ของตลาดนะครับแต่อันนี้เขาซื้อมาจากไหนผมไม่รู้ อันนี้ปิกทำเองปิกตัวนี้ อ่อนนะครับใน บรรดาสี่ปิกนี้นะครับเนาะสี่ตัวอย่างเนี่ยตัวนี้จะอ่อนที่สุด นะครับตัวนี้แข็งที่สุด ใหญ่ที่สุด นะครับ นะอันนี้ทำเองครับเอามาจาก กล่อง VCD เก่านะครับถือว่าใช้ได้อยู่ครับ อันนี้เป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งดีดตำแหน่งที่เราดีดก็หมายถึง นะครับจากช่วงหย่องตัวนี้นะครับจากช่วงหย่องตัวนี้ ขึ้นมาจนถึงหย่องด้านบนนี้นะครับ เสียงที่เกิดก็จะแตกต่างกัน นะครับแตกต่างกันนะครับ ตอนนี้เราจะมาฟัง เรื่องของอุปกรณ์ก่อนนะครับผมจะใช้ตำแหน่งประมาณกลางตัวนี้นะครับ กลางโปร่งตัวนี้นะครับประมาณนี้ นะครับระยะจากตรงนี้มาอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นปิกอ่อนนะครับ ต่อมาจะเป็น ปิกเขาควาย จริงหรือไม่ไม่รู้นะครับ ต่อไปปิก ต่อไปปิกหนาที่สุด ไก่ก็ขันประกอบไปด้วย เห็นไหมครับ เอาแบบที่หนาสุดแล้วทีนี้ อันนี้อ่อนสุด เห็นไหมครับ หนาสุด ต่อไปครับ อันนี้คือความแตกต่างประมาณนี้ ต่อไปตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เราจะดีดนะครับ ถ้าเรามาใกล้หย่องเนี่ยเสียงก็จะเป็นอีกแบบนะครับ กลางๆ พอขึ้นมาสูง จะทุ้มมากขึ้น มันจะมีจุดที่มันสมบูรณ์ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับก็คืออยู่ประมาณกลางโป่งนี่แหละกลางตรงเนี้ย นะครับ ก็พยายามหาดูนะครับ เราก็จะได้เนื้อเสียงนะครับเนื้อเสียงที่เต็ม อันนี้การใช้ปิ๊กก็อยู่ที่เราแล้วครับ ก็จะให้ความรู้สึกแตกต่างนะครับก็เลือกแล้วกันนะครับแล้วก็ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เราจะเล่นก็ลองค้นคว้า นะครับ ค้นคว้าจากไหนครับเนี่ยจากตัวเขานี่นะครับค้นคว้าลองทำลองกดลองนี่ดูนะครับทุกอย่างอยู่ที่การฝึกนะครับ เราจะได้อะไรดีๆก็ต้องฝึกนะครับอยากได้เสียงดีก็คือต้องฝึก คงจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับคลิปนี้ สำหรับท่านได้ดูได้ชมนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยครับ ท้ายสุดขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ